สวัสดีครับช่วงเช้าๆของวันที่ยี่สิบเก้านาะครับเนาะทางช่องก็ได้มาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาครับมาตามช็อตเด็ดเพราะว่ากระจอมือเข้ามาแล้วครับไก่มือจอมือเข้ามาแล้ว เอฟ ซี ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่ได้พลาดช็อตเด็ดเนาะครับเนาะก็ติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ
ให้หลานมา
เฮ้มาเรื่องไทยแหวน
อืม
เรื่องไทยแหวน
เดี๋ยวนี้คือฮอดแว่นหลายเนาะปู่เนาะ
ว่าบ่ไทยว่าไรละอืมมันถือว่าเห็นหูได้ถามตัวละ
เอ้ย
นะ
ขันนิมนต์ปู่
ครับผม
เอาว่าลูกมาอืม ไม่มองปู่ที่ผาขาวปู่ตาปู่ภูปู่ปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องนะลูกเนาะอืม
จ้า
อ๋อมือนี่เป็นงานไงกูนะว่ามันงานน้อยนะ
จ้า
อืม เออ เพราะเออแม่มือนี่ไม่หยังอีกห้องอีหยังอีก เง่ากีราจาเราเป็นจังคือล่ะ
โอ้
อะไรก็ได้
นิมนต์เอาขัน เอฟ ซี นะปู่ร่วมทำบุญครับ
เอออ่ะเขามาสักวันดื่มเออดื่มดื่มเออดื่ม
ของยิ้ม ยิ้มกับแตงโมปู่
ของอีหลังแตงโม ฉายบุญแล้วพอแล้วร่วมป้าจุป้าใจร่วมถวายเออตัวนั้นคือกระแดงครึ่งครึ่งว่าทานได้ถามตัวกันมันแดงนั่นคือแล้วพอว่าท่านว่า
ปู่ตัง
เอาไอ้ที่ร่วมถางนะลูกเนาะ
ครับผม
ใช้บุญองค์ปู่ที่พระขาวปู่ตาของเฮาอืมได้ร่วมเพชรร่วมถางเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ทางวัดทางว่า ทางบารมีให้กับเจ้าของเนาะลูกเนาะอืมทางก็กำบังอืม
ครับ
อันนี้นางจันยา
อ่าจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้ออันนี้ก็ได้อันไหนอีกอืม
ถวายปู่เด้อนี่เด้อ นางจันยา
อืม
ถวายดอกไม้พวงมาลัย
อ๋อมางงามแท้อีนางจันยาบอกอืมเอาเอาร่วมปัจจุปัจจัยร่วมทางน้ำเนาะลูกเนาะ คุณนำบอกอสารา ร่วมถวายดอกมะลิอืมเอาจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อทำว่าค่ะขึ้นแค่อีหยังว่าสมพ่อได้ก็ให้ได้แค่อีหยังว่าสมพ่อรวยก็ให้รวย รวยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวของปู่ตานะลูกเนาะนะ เอาพอรับให้ได้แล้วลูกเด้อ จะเริ่มจะเริ่มไปทางไหนล่ะนั่งหลังหอยไว้ยังวันว่ะ
ครับนั่งนางน้อยทำความสะอาดอยู่วัดภูเททอง
อืม
อันนี้
ปู่
อันนี้ของอีนางไหวสีเด้อปู่เด้อ
เออฮะ อันนี้ของอีนางไหวขี่ว่าลูก หายไม่ถูกไม่หลับไม่ถูกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลร่องหายทองไหลว่าหายอายุวันนะสุขภาระจะเริญจะเริญได้เก้าสิบปีนะลูกนะ จะเริ่มจะเริ่มของเองร่างว่ะอืม ได้ก็รักเงินนี่ก็คือหลัง
คิดอยู่เด้ปู่
โอ้ ได้หลายอย่างได้มาถวายพอบายถือเทพบายถือพรมบายถือปากทางดอกดาวเรืองเฟื่องฟ้าหน้าบ้าน อามิจังบ่เทียงมัน พันแปรทุกเท่าคำอามิจังบ่เทียงแท้แปรปีเดี๋ยวบ่เช้า
เอา เสียงดีแต่เช้าแท้ปู่ โม
พ่อน่ะ
<laughs>
คนเกิดมาแล้วก็เท่า เมื่อกะเหี่ยวหนังกะเงา การเวลาเปลี่ยนแปลงทุกวันมือ พวกนี้ ไผคือเมื่อเมามือก็คือตรงเกิดเหตุเพิ่นว่ากะคือทุกข์บ่แล้วครั้งขอบ่เบิกบานทุกครั้งนี้เป็นทุกข์ทรมานทุกข์อยู่ในสังขารที่ไปใช้กะบ่ได้ สิ่งที่หวังเอาไว้บ่คือหวังดอกพ่อแม่สิ่งที่เฮาอยากได้มีแล้วว่าคือ มันบ่เป็นคือเว้าคือหวังดอก เพราะงั้น บาดหาดมือแท้ๆ แต่เลยถึงมาเป้าได้ เขาว่า
โอ้ปู่คือเว้าผญาม่วนแท้
อามิจังเขาว่าอามิจังทางคาราบอเชียงใหม่นะ จักน้อยกะเท่าจักน้อยกะไก่ จักน้อยกะชื่นอายุไขไว้อันสมควรมีเกิดแก่เก็บตาย เพราะฉะนั้นลูกหลาน
เอาขึ้นบอกเลย
เออ
อืม
ฝ้าวช่างคุดนาบอกอชาราช่างบุญช่างกุศลใหม่แล้วลูกเด้อ เป็นเพื่อพอพุ่มท่ายมาเขาถือได้พอชิ้นหนึ่งว่าตกนรกมกใหม่อืมสั่งแต่ความดี คืออีนั่งหลาพอเป็นสะพานบุญเป็นชื่อท้าให้ชาวมนุษย์ โลกทั้งร้ายได้ช่วยกันช่วยช่วยกันทางเรื่องนี้แหละพอกำลังสิพาถึงเด้อเด้อในวิมงอบายจะพุ่งตกนรกมกใหม่อาเวจีเขาแค่
สาธุ
มันคือแก่เขาลงหมอนรกได้ลูกอืมเอาชนะมารให้มันได้ฝึกจิตฝึกใจ อยู่ที่การฝึกจิตอยู่ที่การฝึกใจ อียังก็ต่างแต่ม่านที่เขามาบ่ได้ ในเมื่อเฮารอมหัวไว้เข้มแข็งไว้บ่ลูก
ครับ
ม่านเขาบ่ได้นะ แต่เมื่อไรเฮาจิตอ่อนแอม่านเขามาของมาบ่มีหัวบ่มีเกาะกำบัง มาพังทลายเทพให้จิตเข้าตกเทพให้จิตเข้าตกต่ำอยากฉาบแทงผู้นั้นอยากฉาบแทงผู้นี้เพราะว่าเอาชนะใจตัวเองไม่ได้มารเข้ามาครอบงำไงลูกเพราะฉะนั้นอย่าให้ม่าน เหนือเฮาอย่าให้ม่านมาครอบงำจิตของเฮา เพราะฉะนั้นฝึกจิตฝึกใจเอาชนะใจให้ได้เอาชนะม่านให้ได้มึงถือว่าไม่ได้ กูเย็นสบายเหตุคือร่มผัดโทษลูก ผู้ใดที่เว้าที่ว่าจังไรก็แล้วแต่เขา ให้เขาเว้าไปเขาก็เมื่อยไป มันเป็นคือร่มคำว่าจากคนเบามันเป็นคือร่มแล้วลูกแล้วผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เข้าเกี่ยวอึ้งนั่งในนอนกับเขาว่าไดผู้รังคนอย่างนี้เขาว่าถือโทษโกรธเที่ยงที่ไปตีไปฆ่าเขาเลยผู้รังคนเครียดเอาปืนไปยิงมันมาลูกมาว่ะแผ่มาก นิ่งเขาแต่ของอยู่ในยุคในคุกมาบ่
ครับ
อยู่ในคุกในตารางนิ่งเขาการความผิดฆ่าแต่ของตายไปตกนรกนี่หว่า มาบ่เพราะฉะนั้นม่านม่านมันดึงมันจองหูจักวะ เออชาแทงเขาทุกภพทุกชาติก็ดี เออจองกรรมจองเวรเป็นกงกรรมกงเกวียนคนที่ทุกข์คือตัวเอง คนที่ทุกข์คือจากของออกจากปากตัวเองมาลูกอืม เพราะฉะนั้นปากแค่ไข่ทุกข์ปากแค่ไข่จิบหายไว้ลูกเด้อ
ครับผม
ปากดี ก็ดีไปอืม ถ้ามือไร้ปากบ่ดีปากนั่นแหละสิผ้าอับตก ปากนั่นแหละสิผ้าตกนรกหมกใหม่อืมไม่เชื่อก็คอยดู ท้าพิสูจน์ใครท้าเลย แต่ว่าถ้ากรรมท้าไม่บ่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จริงบางเทื่อบางที่ว่าท้ามาถืออย่างถึงเพิ่งได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าจิตพิเศษ อืมยางรู้ คนยางรู้เท่านั้นคนปฏิบัติจริงทำจริงเท่านั้นถึงจะเห็น ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เข้าใจไหมลูก
ครับผม
จ้ะ
เออผู้บางคนกับบนบานค้างกาวมาเคยเห็นจักเทียมันมีจริงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พากันกราบหน้ากราบหลังแถว่าค่ะ แต่พระกูเกิดมากกูก็เห็นเป็นโตเป็นตนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในใจ กราบไหว้ก็คือนี่แหละองค์ องค์เพิ่นคือจำร่องไว้ให้ลูกให้ร้านองค์พระพุทธเจ้าสัมมาสัมพระพุทธเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาว่าลูก
ครับ
ฝึกจิตฝึกใจเป็นที่พึ่งทางใจ สวรรค์ชั้นฟ้าก็มีนรกก็มีจริงขั้นว่ามีเพิ่นบ่สอนลูกสอนร้านดอก เพิ่นให้ลูกร้านหอนห้นเห็นว่าบ้านเมืองหอนห้นบ่ขาร้านฟันแท่งกันบ่ ขั้นบ่มี
บ่เขียนชื่อใส่
ถึงไม่ทำในหมกในใจขาร้านฟันแท่งกันเลยเห็นว่าอีนั่งบ่ายคือ
จ้ะ
เบื้องนึงกับขาโตตายเบื้องนึงกระโดดน้ำตายเบื้องนึงผัวเมียมีแท่งขากัน
จ้ะ
เบื้องนึงเด็กเล็กเล็กหน่อย
เขียนชื่อ
ไล่ขากันเอามีดไปปาดข้อกันคืองัวคือควายไงไหม
เขียนชื่อแม่ลง
คือสัตว์คือทำพระเวสสีมาเกิดไงไหม
จ้ะ
นั่นล่ะบ่มีผู้อบรมบ่มนิสัยไรพวกฉายม่านพวกรักมาเกิด เพื่อให้พ่อแม่กิ๊บหายเออ พระพุทธเจ้าสอนก็ไม่ฟังไม่เอาไม่เอาเรื่องอย่างเวลาตกทุกข์ใดหนักตกคุ้มอาเวกีมาอ่อนว่อนขอพึ่ง
นามสกุล จ้ะ
บางทีมันก็สายเกินไป
เขียนชื่อจริงนามสกุลจริง
เนาะ สายเกินไปแล้วลูกอืมตรงนั้นหมอนั่งบอกข้างโอดข้างโอ้ยข้าวถึงว่า ไฟลุกบึ้ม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  อยากให้เพิ่นมาโปรด
บุญหลาเด้อนี่
จ้ะ
งามทุกงามหยากเห็นวะ
เขียน เขียนใหม่
งามหอนงามหุ่นอืมคือเข็นหนาบาท
เขียนใหม่เขียนใหม่
งามเพิ่นให้ปฏิบัติบ่ปฏิบัติเกิดมาเป็นคนเสียชาติเกิด
อืม สุวรรณบุญหลา
ตั้งแต่ก่อนเคยเกิดเป็นสัตว์ เกิดมาชาตินี้เป็นคนยัง
เขียนให้ตัวแดง
สุวรรณเนาะ
จิตใจเป็นสัตว์อยู่
แม่น
ครับผม
อืมแม่นบ่ยังจิตใจอำมหิตขั้นเป็นคนมาคือถือจิตใจอำมหิตคักแน่
ครับ
เออขาร่านฟันแท่งกันปาดข้อแล้วบ่แล้วตัดแขนตัดขากันมา เขาก็เอิ่นสัตว์นั่นตัวเขาก็เอิ่นคนได้เนาะ
ครับ
ถ้าคนเขาจะไม่ทำอย่างนั้น
ชื่อเล่นก็มีนางน้อย เล่นจะมีนางน้อย
อันนั้น
<laughs> เล่นจะมีนางน้อย
ใจชัด เด้เขาว่า อืม
มีสองนางในตะกี้
จังทันบ่เกิดจังทันเด้
มีนางใหญ่ก็มีนางน้อย
มันเกิดจากจิตมันเกิดจากใจ นั่นแหละการทำบุญคือกัน เกิดจากจิตเกิดจากใจจังไดเป็นบุญเด้อลูกเด้อ
ครับผม
จังไดเป็นบุญใจคือคนผลรับบุญจังเสเกิดคืออีนั่งหลาผ้าเฮ็ดผ้าถางผ้าทำสำรับมือนี่ เออคือได้ไปร่ำข้าระวะสถานที่วัดปูเททอง เราไปขอบนบานฐานเก้า องค์ท้าวเวสสุวรรณ กำลังจะเปิดเมืองนรก ให้ลูกหลานได้ดูว่าจังไรลูก
ปู่ อันนี้นางไพรัตที่เอาอันท้าวเวสสุวรรณมาให้ปู่เบิ่งที่ปู่บอกนะ
เอา เอาเออเออพระกำลังคิดว่าอืม
นางไพรัตกับนายอำนาจ
อื
เบิ่งดู
ม เอาท้าวเวสสุวรรณมาท้าวเวสสุวรรณองค์เขียวถือฐานห่วงมนุษย์ได้ ถึงพรหมโลก
มันใช่แบบนี้ไหม
ทำแบบนี้แหละนี่คือตัวอย่าง เอาแบบนี้นะลูกนี่คือตัวอย่าง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิรอเพิ่นรอเงินเพิ่นปั๊มเอาบ่ใช่ของเรา
ถามว่าเอาไปสักการะบูชาใบบานใดบ่ได้เด้อลูกเด้อ ไม่ได้นะลูกนะไม่ได้นะลูกนะ ถามว่ามันบ่ดีสิพอมันบ่แม่นบ่ดีดีเกินไป ดี แต่เราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะลูกนะอืมเขาต้องเอาไว้ในที่ที่ควรไว้แล้วลูกเด้อมันจังถือจะเริ่มเนี่ย
เอาไว้จังไดล่ะปู่
ครอบครัวเขาจังถืออยู่เย็นเป็นทุกข์จังถือจะเริ่มไปนะอืม
ปู่จ๋า
ว่าจังไดลูก
เอา เอาไว้ เอาเฮ็ดจั่งใดเจ้าค่ะ
เออถามว่าเอาไปไว้ขายมันบ่ลูกอืมขั้นว่าให้เอาไว้บ้านเอาไปไว้วัดได้บ่เอาไปไว้หอปูที่ผาขาวได้
จ้า
หอปู่ชีพระขาวให้คนกราบไหว้สักการะบูชา จะเป็นบุญบารมีของเราแล้วลูกเด้อ คนมากราบไหว้สักการะบูชาบุญนั่นคือตกไปอยู่แก่ของเฮาอันไหนทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พบเปลี่ยนหนึ่งถึงแล้วลูกเด้อ
จ้า
จะเจริญขึ้น
จ้า
ถามว่าเอาไว้บ้านไม่ถูกต้องเพราะว่า มันคนละสถานที่แล้วลูกเด้อต้องแยกแยะนะลูกนะ
จ้ะ ปู่จ๋า
อืมว่าจังไรลูกอืม
ไอ้ แล้วแล้ว แล้วองค์ องค์ปางเทพล่ะเจ้าค่ะ
องค์ปางเทพอยู่ได้
ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้ลูกองค์ปางเทพอยู่ได้
อืม
แต่องค์นี้ไม่ได้
จ้ะ
ไม่ใช่ที่ของท่าน
องค์นี้จะเอาไว้ให้ปู่ก็ได้จ้ะ
เออ ไม่ใช่ที่ของท่านนะลูกนะ
จ้ะ
ที่ของท่านคืออยู่ได้ หอปู่ชีผาขาว อัญเชิญมาเรียบร้อยแล้วไงลูก
จ้ะ
อัญเชิญกำลังจะสร้างแบบนี้นะลูก
จ้ะ
นี่คือพิมพ์นี่คือพิมพ์ตัวอย่างเข้าใจไหมนี่
เข้าใจอยู่ครับ
นี่คือของจริง ไม่ใช่ของเทียมนะ
โอ
ของจริงนะของจริงนะพ่อจะบอกให้
้ ครับผม
อั่น นายอำนาจบอกว่า
อืม
คัน คันอั่น
อืม
ปู่เอาไว้กับปู่พู้นแหล้ว ให้คนบูชาก็จะเป็นบุญคุณหลายว่าซั้น
อืม เออว่าไปนะ
จ้ะ
เขาบูชาไปว่าได้หรือ
จ้ะ
บูชาไปไม่ได้นะอืม
จ้ะ
บูชาไม่ได้
บัดนี้ก็ให้ปู่ช่วยเหลือลูกแหน่เด้อ
อืม
ให้เขาปลดหนี้ปลดสิน
เออ แล้วพอถึงทอนด้วยบุญบารมีองค์เพิ่นแล้วลูกเด้อในเมื่อเพิ่นเสนอมาแล้วว่าเพิ่นบ่อยู่หันแล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มาอยู่กุฏิมาเป็นที่จำลอง เขาเอิ่มองค์จำลองนะลูกนะ
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
องค์จำลองให้คนมากราบมาไหว้มาคารวะเออ
อืม
ในสายบุญเพิ่นกสิภาคประท่านโชคลาภให้อีนางหลาแล้วลูกเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาได้พบเรื่องมีสินออกจากอกออกจากใจเป็นทุกข์มาโดนแล้วนี่ลูก
สาธุจ้ะ จ้า สาธุจ้ะ
หาทางโปทางแก่บ่ได้ในเมื่อท้าวเวสสุวรรณเพิ่นสิประทานพรให้เด้อลูกเด้อด้วยบุญบารมีเพิ่นกำลังสิคือสิทา
จ้ะสาธุ
องค์จำลองเอาไว้ตรงนี้นะ
จ้ะ
พ่อจะบอกให้
จ้ะ
เห็นบ่แต่ทางท้าวอนันตนาคราชเห็นไหมก็มีองค์จำลองอยู่ข้างล่างลูกเห็นบ่
ครับ
จ้ะจ้ะ
ครับ
เออถึงเวลาแล้วนี่ลูก
จ้ะ
ถึงเวลาต้องนำมาถวายนะลูกนะไม่ถ้วายไม่ได้นะ
โอ ฮอดเวลา
จ้ะ
อืมมันเป็นแบบนี้
ไปไปแม่ยายซูนเลยบ่ครับ
มันเป็นแบบนี้นะลูกนะ
อืม
เออมันเป็นแบบนี้อืมนางละอันไรก็ตามของเก่าแก่โบราณขั้นมันของคนก็ต้องได้มากแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
ถ้าไม่ใช่แม้แต่เอามาถวายพ่อยังไม่เอาเลย
จ้ะ
ไม่เอาจริงๆเด้อ
จ้ะ
บ่เอาอีหลีเด้อดิ
ครับ
ขั้นบ่แมนขององค์ปู่ที่ผาขาวใช้บุญเพิ่นเพิ่นคือบ่เอาเด้อลูกเด้อมันเฮ็ดทางถวาย
ครับ
สมพอให้ยายสัมผัสอันนี้เนาะ
ทางบักไงบักโตมา
ครับ
ทางมามั่วขั้วเฮ็ดถวายไม่เอาสักอย่าง
จ้ะ
ไม่เอานะลูกนะถ้าว่ามันของเพิ่นเพิ่นบ่เอาแล้วลูก
จ้ะ
ครับ
มันคนละสายเข้าใจไหม
ที่อยู่บ้านน่ะบูชาได้แม่นบ่ปู่
อืม ได้ลูกได้
ทุกองค์ทุกไอ้ปาง
ได้ไม่เป็นไรแต่สำหรับองค์นี้ไม่ได้
อ๋อ จ้ะ
ไม่ได้นะ
จ้ะ
บูชาไปไม่ได้
จ้ะ
เออต้องมาจำลองดูสถานที่แห่งนี้
จ้ะ
ให้ลูกร้านได้ทักการะบูชาเป็นตัวอย่างนะลูกเขา
อืม
จ้ะ
ครับ
เรียกเป็นตัวอย่างนะลูกนะ
จ้ะ
ไม่ผิดอันนี้ไม่ผิด
จ้ะ
เพราะว่าเป็นหอไงลูก
จ้ะ
เป็นหอของปู่ไม่ใช่เป็นบ้านของ
อืม
จ้ะ
เข้าใจนะลูกเนาะ
จ้า
ให้ลูกจะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อ
จ้า สา ธุจ้ะพ่อ
ถามว่าสิได้ถูกได้ราบได้โชคได้หมานบ่อีพ่อเป็นหยังถือว่าได้
จ้า
เอาของดีมาถวายเราเป็นหยังถือว่าได้
จ้า
พ่อจะให้ของดีอีร่างหลา
จ้า
ในเมืองเอาท้าวเวสสุวรรณมาเนาะลูกเนาะ มือแต่ทับถึงเงินทองได้
ครับผมโอ
บ้านนี้ทับถึงเงินทองคือไรไหลมากเท่มากแล้วลูกเด้
้
สาธุ
อมันบ่แม่นธรรมดาเด้ องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ ก็ประทานพรให้อีนางหลาปุกเปียงมีขิงแล้วลูกเด้อให้จะเริ่มจะเริ่ม
สาธุ
เพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้า ในเมืองมาเลย ท้าวเวสสุวรรณมาเลย ติดมาเลยอืมคู่ขากะสิให้ว่าทานว่า ด้วยองค์บารมีที่สูงสุด ของทุกหมู่เรา ของทุกหมู่เรา
เขียน
สิบเก้าตัวเดียว
สิบเก้าตัวเดียว
บูชา มาตั้งไว้ณสถานที่แห่งนี้แค่สิบเก้าบาท นะลูกนะ
จ้า
สิบเก้าบาท ช้ามา โบดเปียงในสินช้ามา ทางท้าวเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ ดูประงาตาได้นะลูกนะเพราะฉะนั้น เป็นบารมีนะลูกเด้อ
จ้า
บารมีสูงสุดแล้วนะลูกเด้อที่ได้เฮ็ดจังถือนะลูกเด้อ
จ้าสาธุ สาธุจ้า
ขั้นจังทันบารมีลูกว่าถึงนะลูก ถ้าทำแบบนี้บารมีจะสูงขึ้น
จ้า
อืมดีมากลูกดีมากแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุจ้า จ้า
ขอให้ลูกปลดหนี้ปลดสินนะปู่เด้อ
นี่แหละ อืม พ่อกะทิทอยจังถือแล้วลูกทอยได้จังถือแล้วลูกเด้อหายไปโป๊เพียงนี่ถึงอีนั่งบ่ายซื้อกะบอกลูกบอกเต้าอืม
จ้ะ
ไปจักซื้อเต้ากับพ่ออืม
จ้ะ
ไม่มากมายนะลูกเนาะ
อันนี้ นี่พานของลูกสาวจิตตาวดีเวียงพัดนี่
อืม อืม
เพิ่นฝากมาทำบุญนำ
เอาค่ะจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อหามือโขกมือหลักมือโขกมือหวานสุขภาพแข็ง